พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ทีมงานการแสดงของวัฒนานขอการลำบากมือชุดนี้ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บารมีพระพุทธชินชาติ มาธรรมคุณพระประธานในโบสถ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายประจำวัดทองธรรมชาติวรวิหาร ตลอดจนบารมี พระราชธรรมมุนีท่านเจ้าวาดองค์ปัจจุบันแห่งวัดทองธรรมชาติ ท่านรองเจ้าวาด พระแม่ธรณี พระแม่คงคา เทพาอารักษ์ พระภูมิเจ้าที่ จงได้รับการคารวะจากทีมงานการแสดงของวัฒนาในการและลำถวายมือชุดนี้ และจงอำนวยอวยชัยขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ประจำวัดทองธรรมชาติวรวิหารจงปกปักรักษาบรรดาท่านผู้ชมทุกท่าน เจ้าหน้าที่ทุกท่าน คณะกรรมการวัดผู้ดูแลวัด ตลอดจนศิลปินทุกชีวิตในทีมงานการแสดงของวัฒนานันท์ให้มีความสุขโดยทั่วกัน สาธุ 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 ครับเก้าอี้นะครับตัวละ 20 บาทเท่านั้นเองนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์เข้ากับทางวัดนะครับท่านได้นั่งสบายนะครับเดี๋ยวจะมีทางคณะกรรมการวัดนะครับไป เก็บนะฮะไปเก็บ เงินท่านนะ20 บาท
กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมที่รักที่มานั่งประเกียรติชมผลงานการแสดงของพระเอกวัฒนาอนันต์ ความบันเทิงใจเริ่มขึ้นณโอกาสนี้ท่านผู้ชมที่รักศิลปินฝ่ายหญิงและทีมงาน กำลังรำถวายเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานณอารามของวัดแห่งนี้ เมื่อจบจากการรำถวายมือความบันเทิงใจเริ่มขึ้นทันทีกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมที่รัก สนใจงานการแสดงของพระเอกวัฒนาอนันต์ ติดต่อสอบถามได้ทุกโอกาสยินดีรับใช้ เจ้าภาพใจพระทุกสถานที่ด้วยราคาเป็นกันเอง ได้รับเกียรติจากเจ้าภาพท่านใดพระเอกวัฒนาอนันต์ ไม่เคยสร้างความผิดหวังกับท่านผู้ชม
ท่านใดที่เล่น Facebook นะครับเข้ามาที่วัฒนาเวิลด์นะครับก็จะรู้ความเคลื่อนไหวโดยรวมนะครับคิวงานการแสดงของวัฒนานั้นส่วนมากเราจะอยู่ต่างจังหวัดนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับแถวจังหวัดปราจีนบุรีจังหวัดราชบุรีนะครับนานๆครั้งนะครับจะได้เข้ากลับมาในเมืองนะครับ ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัยบารมีพระพุทธชินชาติ ว่าธรรมคุณ พระประธานในโบสถ์ ต่อตนบารมีพระราชธรรมมุนีท่านเจ้าวาดองค์ปัจจุบันแห่งวัดทองธรรมชาติจงปกปักรักษาบรรดาท่านผู้ชมทุกท่าน เจ้าหน้าที่ทุกท่านศิลปินทุกชีวิตในทีมงานของวัฒนานันท์ ให้มีความสุขสิ้นกาลนานเทอญ สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับสำหรับ